ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยามสายสาย อันนี้ก็ โอ้เสียคิดไปเอารถคันนี้มาจากไหนเนาะนี่ เอามา ส่งเขาหรือเอาไปส่งก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับ รถคันนี้รับจ้างทั่วราชอาณาจักรครับ ใครมีงานมีอะไรก็โทรเรียกได้นะ พิมพ์หาเลยครับคริสดินดวน ทาง Messenger ครับ รับจ้าง แมคโครก็รับนะ ไม่ใช่รับแต่สิบล้ออย่างเดียว อ่ะนี่ อันนี้ก็เป็นไม้ล้อมครับ เศษสุนไม้ล้อมใครต้องการต้นไม้ใหญ่ประดับบ้าน มาเลือกมาดูเอาเลยครับผม ก็ราคาก็ว่ากันไป นี่ก็กำลังรถเดี๋ยวก็จะหามาเพิ่มอีกสัก หลายต้นอยู่ครับ ก็มาดูมาเลือกมาจับจองเอาเลย นี่ โอ้ยเป็นความสุขของเขาเลยนี่ ความสุขของ เสียสุนแหละ
กำลังงอกกำลังงอก
กำลังแบบโอ้โหสวยงามเลยนี่
ใบ
มาเลือกมาดูได้เลยครับ เอาอันนี้อะไรสะเดาบ่
เดาเดา
เอาสะเดาเขาหาด้วยนะ
เดาลีลา
ฮะ
เดาลีลา
ไม่ไม่เขาเขาหาด้วยไหม
หาหมดแหละ
ใช่ไหม ให้แต่เป็นต้นไม้บ่ <laughs>
หาไม่เจอครับมีต้นเดียวในโลก
ใช่ไหมไอ้ที่มันงองอแบบเนี้ย
อ่า
<laughs> นี่ใครที่ต้องการหรือเอาไปยกปั๊มใหม่หรือว่าสร้างบ้านแล้วก็อยากได้ต้นไม้ใหญ่ แบบ
นี่กำลังออก
เอาไปไปปลูกก็มาเลือกดูได้เลยครับหรือเข้าไปในอะไรนะเสียศูนย์อะไรไม้ล้อมบ่
ใบ จนเสียสุดเยอะ
ไม่เสียศูนย์ทุนเยอะไอ้ไม้ล้อมนะ
ไม้ล้อมยังไม่ได้ลงไปในเพจ
ยังไม่ได้ลงไปใช่ไหม ก็มาเลือกดูได้เลยก็ผ่านประคนชัย ก็จะมีร้านค้าอยู่ ร้านเดียวนะครับ อำเภอบ้านกรวดประคนชัย
ออกไปดีอยู่ในนี้
อันนี้ก็กำลังงอก นี่ครับน้ำมันต้องแบบชุ่มฉ่ำถ้าน้ำไม่ชุ่มฉ่ำก็
ยอดเลยต้นนี้
นั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าสร้อยระยานะ เขาเปลี่ยนชื่อให้แล้ว ถ้าอยู่แถวบ้านเขาก็เรียกว่าต้นจิก
น้ำจิกน้ำ
<laughs> จิกน้ำ แต่เวลาเข้าในกรุงเขาก็เรียกว่าสร้อยระยา โอ้นี่
ดอกสวย
มาเลย
ใบกินได้
ใบยอดยอดกินได้ครับคือ
ยอด ใบ
คือเอามาก็กินได้หมดนี่แหละ
ลาบ
นี่
ก้อย
เนี่ย สมมติว่าแบบยกบ้านใหม่ แล้วก็ไม่มีต้นไม้
ดับเวลา ออกดอก
ออกดอกมามันจะแบบ
มันจะ
ห้อยห้อยห้อยเหมือน
ห้อยมาระโยระเยงอ่ะ
เหมือนนั่นแหละ
สวย
โอ้ นี่ครับ
นี่ก็พูนทรัพย์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้พูนซับ
ใครที่อยาก มี
พูนซับ
มีทรัพย์มีสินเข้าบ้านนี่เอาต้นนี้ไปปลูก
พอพอ พออยู่ตามทุ่งนาเขาเรียกจบก พอเข้ามาในเมืองในบ้านเขาเรียกว่าล้อมทรัพย์ <laughs> โอ้ยพูนทรัพย์ใช่ไหมไม่ใช่ล้อมทรัพย์เนาะ
พูนทรัพย์พูนทรัพย์เลยนี่ เอาไป
ดูครับ
เนี่ย เนี่ยสวยเลยต้นนั้นเนี่ย
สวยสวยสวย
บ้านโมเดิร์นสวยๆนี่ใส่เลย
ใช่ ไม่แต่ผมผมชอบต้นนั้นนะ
อ่าอันนี้ลีลา
อ่านั่นน่ะ ไอ้นั่นต้น ต้นมันทำไมไปตัดออกต้นหนึ่งทำไมอ่ะ
มันมัน มันยกไม่ไหว
อ๋อยกไม่ไหวก็เลยตัดออกโอ้เสียดายเนาะ
มันก็ตัดมันก็ถ้ามันตรงมันได้พอดีอ่ะ
นั่นแหละ สวยมากเนี่ยต้นต้นเนี่ยเดี๋ยวผม ผมเนี่ยผมชอบต้นนี้มากเลยเนี่ย เนี่ย เอาไปวางปุ๊บมันเป็นลวดลายไง เป็นลวดลาย เป็นลวดลายแล้วก็โอ้เอาไปไว้หน้าบ้านเนี่ยสวยงามเลยเนี่ย สวยมาก
ออกต้นแล้ว
ต้นเนี้ย อันนี้มันก็เริ่ม กิ่งก้าน เริ่มออกใบแล้ว
ไอ้เป็นหัวหมูแน่นอนอ่ะบนเอาไว้อ่ะออกต้น หัวหมูหัว
<laughs> ยกบ้านใหม่เนาะเราทุกวันเนี้ย เขายกบ้านปุ๊บก็มีต้นไม้ไปวางหน้าบ้านสักสองต้นนี่มันก็จะ แบบโอ้ดูสวยโดยเป็นเป็นประดับประดับบารมีไป
ไว้
อีก อู้นี่ทำไมมันแก้ออกบ่หรือไงนี่
นะ
เนี่ย แก้ออกบ่
ไม่ได้แกะอ๋อมันไม่ได้ทำตุ้มเดี๋ยวคอย
อ๋อ
ยกเดี๋ยวมันจะทำตุ้มใหม่อีก
เนี่ยมันต้องกอดสวยๆอย่างเงี้ยเวลาเวลาเขามาก็ ย้ายให้เขาได้เลย
สวยงามสวยงาม
มาดูมาเลือกเอานะครับ ใครที่ต้องการหาต้นไม้ ก็ เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับแปดหกเก้าหกสองหกสาม
ศูนย์แปดสองสองหก
ศูนย์หกสองเอาศูนย์แปดสอง
เก้า
เออ
<laughs>
ศูนย์แปดสองแปดหกเก้าหกสองหกสาม
แปด หกเก้า
หกสอง
แปดสองหกสาม
ศูนย์แปดสองแปดหกเก้าหกสองหกสาม
อืม
ศูนย์แปดสองแปดหกเก้าหกสองหกสามอ่า
อ่ะก็ย้อนกลับย้อนย้อนกลับฟังเบอร์โทรแล้วก็โทรมาถามได้ ว่า ต้นละเท่าไหร่ ก็มาดูมาเลือกเอา มีหลายต้นเดี๋ยวก็ จะไปเอามาอีก สี่ห้าต้นอีก
ไม้จันไม้จันไม้หายาก
ไม้ไม้จันนี่เขาเปลี่ยนชื่อให้ยัง
ไม้จันนั่นแหละ
อ๋อก็ชื่อไม้จันเหมือนเดิมใช่ไหม ยังไม่เปลี่ยนชื่อ เป็นไม้จัน ไม้จันนี่หน่วยมันหอมหอม เหลืองเหลืองหอมหอมหน่วย
มีแล้วตามบ้านตามช่องตัด
มันมันตัดทิ้งหมดครับ เขาตัดทิ้งหมด ปกติเขาจะมีปลูกไว้ตามบ้าน
คนโบราณเท่านั้นที่เขาจะมีปลูกเอาไว้เด็กรุ่นหลังไม่มีปลูก
เขาปลูก เขาปลูกไว้เวลาหน่วยมันหอมหอมครับ หน่วยมันเหลืองเหลืองหอมหอม
นี่เราไปเจอแล้วสี่ห้าต้น
ไปได้มาสี่ห้าต้นก็พอดีเลยสวยงามจัดไปครับเอามาวาง เรียงแต่วางเรียงนี้ก็ดูสวยเนาะ ดูสวยมากเลยเนี่ย เลยเวลา
ออกใบทุกต้นแล้วก็เดิน
เวลาเวลาตื่นเช้ามาเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วมารดอย่างเงี้ยดูสีหน้ามีความสุขมากเลยเนี่ยได้รดน้ำต้นไม้
ใส่ เลือกใส่หน้าดินให้หญ้าธรรมชาติมันขึ้นด้วย
อุ้ยไม่ต้องรอแค่รดน้ำเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง <laughs> ดูดูสีหน้ามีความสุขมากเลยครับ
โอ้มีความสุขนี่ไม่มีเว้ลารดเลยนี่
โอ ย โอ้ต้องรดน้ำให้ชื่นนะครับถ้าไม่งั้นนี่
อันนี้นี่เมื่อเมื่อวานก็ไม่ได้รด
นั่นแหละ ไม่แต่มันมันก็ไม่เป็นไร
แต่แต่รถไอ้ไอ้วันเว้นวันได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหน้านี้มันยังยังไม่ไม่ร้อนมาก
มันมันยังไม่ร้อนมากเนาะตามเมษาเนี่ยต้องน้ำแบบชุ่มๆเลยแหละ
เมษาต้องรดตลอด อันนี้เดี๋ยวจะมัดทำตุ้มไหม
ทำไมเขาทำมันนั่นก็ได้
นะ
ต่อท่อมาเป็นเป็นไม่ไม่สปริงเกอร์ได้เป็นไอ้น้ำมันไหลของมันเองเลยอ่ะ
สปริงเกอร์
แล้วเวลาเราเปิดมามันก็ฟีดเลย รถของมันเองเลย แค่เปิดก๊อก
ต้องรดเองอย่างนี้แหละมันจะได้กะระยะได้ถูกแล้วก็มันจะดูว่ามันไหนต้นไหนมันเริ่มแตกยอดแตกใบด้วยตู้ต้นนี้ว่ะ
มัน ต้นต้นไหนเริ่มเริ่มเอ่อ
เนี่ยมันเริ่มแตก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 นี่
เริ่มเริ่มออกแล้วนั่นน่ะโอ้แจ๋วเลยแต่ละต้น
โผล่มาแล้ว นี่เหลือไอ้ต้นนู้นนะต้นนู้นยังไม่ไม่ไม่ให้โผล่มานะ
นี่สะเดาเนี่ยก็ได้กินแล้วนี่
อืม
เดี๋ยวก็เอาบันไดมาก็เก็บยอเก็บไอ้ นี่
นี่ต้นแรกเลยนี่ต้นแรกนี่แมง แมงมันชอบมากินใบนี่
ต้นแรกนี่สงสัยไม่ขายหรอกนี่
เนี่ยดูอะ
นั่นแหละ
แมงมันเลาะใบเลย เดี๋ยวเอายาพ่นหน่อย
<laughs> นี่แหละธรรมชาติให้มันกินบ้าง
นี่สวยเลยนี่ ลีลาลีลาสวยพุ่ม
อืม
ไปหน้าบ้านพอดีสวยเลยตัวนี้ อันนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์รอดร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
รอดรอดแล้วตัวเนี้ยต้องห่วงดอกสองปีแล้วใช่ไหม
นั่นแหละ
สองปีแล้วไม่ไม่นั่นแล้ว
ไม่ถึงไงนี่ อันนี้ประมาณหกเจ็ดเดือน
อ๋อหกเจ็ดเดือนป่ะ
อืม
เอาหกเจ็ดเดือนเนี่ยถ้ามันออกรากแล้วมันก็ ไม่เท่าไหร่หรอก
น่าจะ ไม่ได้ขายว่าเราลงดินไว้แล้วเอาไว้เป็นร่ม
ลงดินแล้วตัวนี้ไม่ขายแล้ว
ต้นประธานนี่
นี่แต่ขายนี่เขาก็ต้องล้อมแบบนี้นี่
อืม
โอ้ยผมชอบเนี่ยต้นเนี้ยสวยมากเลย
ต้นใหญ่เลยนี่ต้น
ดูกิ่งกิ่งก็ให้นะ โอ้สวยทุกต้นแหละ มาดูเอาครับผม มาเรื่องมาดูเอา ราคาก็คุยกันเอา ต้นละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะครับ เสี่ยสุนไม้ล้อมเนาะ <laughs> เสี่ยสุนไม้ล้อมครับ อันนี้คือคือเอามานี่เผื่อได้นี่ ถ้าต้นสะเดามันไม่รอดก็มีต้นในนี้ไอ้ต้น
นางกวักนางกวัก
ใช่ต้นนางกวัก
ใครได้ต้นนี้ไปถือว่า
<laughs> สุดยอดเลยเนาะ
โงเฮงได้สามอย่าง
ใช่ไหม ล้มแต่ไม่ล้มเนาะ
เนี่ยมีทั้งต้นไหนอะไรไอ้ ยาชาตับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ใครสนใจก็มาดูเอาครับ ใครต้องการไม้ล้อมไปปลูกไว้หน้าบ้าน ก็มาเลือกดูเอาเลย บ้านกรวดประคนชัย แวะมาหลังบ้านก็จะเห็นแหละ เต็มบึ๊บ